แล้วต้องพุ่งขึ้นไปแล้วแหละจังหวะนี้ ยกล้อเปล่าอ๋อยกล้อยกล้อโอ้ยอย่างเอาอ่ะ เบานะเบาเบาอู้เรียบร้อยโอ้ จัดครับจัดจัด
เอาเอาเอา
แซงยาวๆครับผมเอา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  สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เอฟ เอส สิบเก้า อีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้ก็แบบมากับรถพ่วงหลายคันเลยนะครับกับทีมงานนะครับผมอ่าตอนนี้ทีมงานผมก็กลับมาแล้วนะครับมีเสียปาล์มนะครับแล้วก็นับป๊อป สาม ดี นะครับผมแล้วก็คุณน้อยเกมอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มากับตระกูลฮีโน่นะครับแล้วก็ มีแปลกเพื่อนมาหนึ่งคันนะครับผมเป็นฟูโซนะครับผมอ่าโคตรหล่อเท่อลังการงานสร้างสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยนะครับผมไปวิ่งงานนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะไปขนหินไปสต็อกไว้นะครับผมแล้วก็ไปขนทรายนะครับก็คือเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะวิ่งตกคนละประมาณสองเที่ยวนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเดินทางไปที่หน้างานนะครับวันนี้ก็มากับอ่าหัวลากฮีโน่อีกเช่นเคยนะครับผมอ่า
ครับผม ตามทางเลย
ว้า เสียงรถดับป๊อปโคตรลั่นเลยอ่ะ
โอ้โห
เอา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 
ผม
ฮันแน่ใครว่ามาถอดตัวลูกพี่นี่
ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย
เฮ้
เอ้ยปาล์มนิสัยเสีย
ย
ไปไปไปสี่คันเนี้ย
เอาแน่
บางปาล์มนะผมชอบวางยานะทุกคนนะ
<laughs> มีคนมีคนวางยาเรานะครับผมแม่ ตายแล้ว
ไปครับผมให้บางปาล์มนำครับผมตอน
เจเค มีแต่รถแรงๆว่ะด้านหน้าโอ้โหตายแล้ว
โอ้ธรรมดาพี่
งั้นมีบางส่วนไม่ถอดครับบางส่วนไม่ถอดอันนี้
ก็คนขับมันตีนผีด้วยเนาะปาล์มเนาะ
ใช่ใช่
อ่าฮะขออภัยด้วยนะครับผมถ้าเสียงบางปาล์มผมเบานะครับผมพอดีว่าเสียงบางปาล์มก็เบาอยู่แล้วนั่นแหละ
โอ้นับป๊อปจีตื่นมาแล้ว
โอ้โหโคตรแคบอะตรงเนี้ย
รถแคบเลยอ่ะนะ
นะครับนะมันมันจะเป็นทางบุกเข้ามาครับ
คนยิ่งขับไม่ค่อยเป็นเลย
ถึงรถน้าท่อโคตรลาดเลยอ่ะ
แต่ผมไม่ค่อยได้ยินไงได้ยินเสียงรถตัวเองผมเปิดไว้เบาแน่เลย
มาครับผม
ท่อลั่นครับของเรานี้ยังไม่ได้ไปทำท่อนะครับผมยังเป็นท่อเดิมๆอยู่นะฮะ
เข้าเข้าทางนู้นไม่ใช่เหรอปาล์ม อ๋อเข้าทางนี้เหรอเองเองปรับแต่งใหม่เหรอปาล์มโอ
ทำไว้แล้ว
้ บางปาล์ม service นะทุกคนนะ
อ๋อไปแล้วว่ะ
แต่งทุกอย่างหมดแล้ว
คือท่านไหนครับลูกพี่โอ้โหวันนี้ให้คุณศักดิ์ชัยนำเลยครับตอนนี้
ระดับเสียครับผม
อ๋อนะ เสียปาล์ม
โอ้พี่โอ้สเกิร์ตโอ้สเกิร์ตโอ้ เรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อยดีครับแบบนี้
และใจหายครับผม
ของน้าป๊อปนี้คือรู้งานนะครับผมถอดกระชนมาไว้เลยนะฮะ
เออ
<laughs>
รถป๊อปรู้งานเลย
มันมี มันมีดินอะไรเหรอ
ไม่ใช่นะคือทางขึ้นนี้มันจะ
ตรงนี้
ขรุขระนิดหน่อยครับไม่น่านิดหน่อยนะ
อ๋อ ค่อนข้างที่จะเยอะนะ
โคตรขาครับผม
โอ้โหดูดิ ตับไตไส้พุงนี้กองกองรวมกันหมดเลยอะตอนเนี้ย
ดื้อรักกันโอ้ก็ที่สวยดี
ถ้าใครพาเด็กขึ้นรถมานี่โอ้โห บึ้งเลยนะ
แน่นะหมกมุ่นเนี่ย
รักที่หอ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
อย่านะนะตอนนี้มีเยาวชน
เอาป๊า หน่อย
มีเยาวชนอยู่ในทีมงานนะครับตอนนี้
เยาวชนนะ หมายถึงหมายถึงเด็กสามขวบนะฮะ
เยาวชนอยู่ มีมีเยาวชนอยู่นะครับตอนนี้
เยาวชนแต่เยาวชนพวกนี้เขามีกีเป็นกำลังใจนะพี่ เขามีกีเป็นแรงบันดาลใจ
อันนี้ อันนี้เราจะเอาหินใช่ไหมเอาหินใช่ไหมรอบแรกเราขึ้นงานคนละที่นี่หว่า
ไปพี่จอดตรงนั้นก่อนพี่อย่าเพิ่งลงมานะพี่ตรงนั้นเป็นเนินนะ ลงมาพี่ไหลนะผมบอกเลย
รถไร่รถไร่
ขีดอันแรกนะพี่ไหม
รถฮีโน่
พี่ไหม ขีดอันแรกกันนะ
อะไรนะปาล์ม
ขีดอันแรก
โอเคครับผม
อันแรก กดแล้วเข้าเลยใช่ป่ะเจอเลยใช่ป่ะ
ใช่ สตูในถ้าจำไม่ผิด
อื้อหือทางทางสุดยอดเลยทุกคน
อ่าเราปาล์มมาแล้วครับผมว้าถอดกระชนมา
รถนะป๊อปโคตรลั่นนะทุกคน โอ้โหเสียงลั่นเกิน รถนะป๊อป
ท่อมันแตกขออภัยด้วย
ดูดูดูสเกิร์ตดิ
ท่อมันแตกท่อมัน
<laughs> โคตรต่ำ
เสียงที่สุดที่สุดในทีมงานละมั้งรถนะป๊อป
แตก
พอลั่นสุดแล้วนะครับผม
รอสักครู่
ฟาดทำแม่ ฟาดทำแม่ครับฟาดทำแม่
เฝ้ายูไอคอยเฝ้าอยู่
ฝ่าแม่ฝ่าแม่ฝ่าแม่ห่วย
คอยเฝ้ายูไอ
ฝ่าแม่ฝ่าแม่ ไปดิ
ได้เต็มแล้วพี่อ่า
อ่าไปแล้วครับผม
เฝ้าทำแม่ไอ้เฝ้าทำแม่
เอาเดี๋ยวนะ
ได้ยังปาล์ม
อ่าสโตนใช่ไหม
ได้พี่อันแรกเลยครับ
อันแรกอันแรกเลยนะครับนะ
มันรถตักกันแล้วทุกคนถ้าใส่รถตัก
กดแล้วเจอเลยครับ โต
โอเคโอเค
อันแรกครับผมอันแรก อันแรกเลยครับผม
พี่เกมดูรถตักพี่เกม พี่เกมดูรถตักอะ
ฮะ ปาล์มเหรอ อะไรนะ
ดูรถตัก
รถตักเอารถตักเอาพี่ไม้ไปโยนไว้ตรงนั้นอ่ะ
อ่าโอเคโอ้โหใส่โคตรเยอะว่ะ ใส่โคตรเยอะเลยตอนนี้
ทั้งดินทั้งหินทั้งทรายครับผม ตั้งขบวนรอครับผมตั้งขบวนรอนักป๊อปก่อน
ฮันแน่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  โอเค
โอ้ยของโลกของโลก อ่า
ฮันแน่ฮันแน่ ใครบรรเลงวะ
ลั่นลั่นลั่น
เฮ้ย
เออ
เสียงหวอรถใครวะเนี่ย
เฮ้ยปาล์มพี่แป๊บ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 
เอาล่ะ จัดหน่อยครับจัดหน่อยจัดหน่อย <laughs>
โอ้ จอดแล้ว
อ่าเอาเรื่องครับผม
แผ่นดินไหวครับแผ่นดินไหวจับข้าวครับจับข้าว เอามาเต็มที่
เดี๋ยวเรารอนะป๊อปโหลดงานก่อนนะครับอ่ากำลังโหลดตัวลูกนะครับผม เดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าวันนี้เรามีวิ่งงานสองที่นะครับผม
อ่าเขา หนักมากพี่ โอ้ยหนักมาก หัวลากโอ้ยหน้าลอยพี่หน้าหัวลากหน้าลอย เราเรา
เราต้องพุ่งขึ้นไปแล้วแหละจังหวะนี้
ลอย
ยกล้อเปล่าอ๋อยกล้อยกล้อโอ้ยอย่างเอาอ่ะ
ค่อยไปพี่ค่อยไปเราไหลลงดอยอันตราย
งานเข้าแล้วทุกคน
บอกได้เปล่าครับผม
ขยับมุมกล้องไม่ได้วะ
อ้าว
ต้องลงรถขึ้นใหม่อ่ะนะ <laughs> โอ้ยหน้าลอยหน้าลอย
เอาเหรอ โอเคโอเคได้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  <laughs> ตกใจหมดเลย
หน้าลอยแล้ว
ปล่อยไหล
นึกว่าจะได้ลบคลิปแล้วนะฮะ
เอ้ย
โอ้โห ไม่ไหวเลยครับผม
รอด้วยรอด้วยโหทางลงอันตรายกว่าขึ้นนะ
ใช่นะ
พุ่งแล้วผมบอกเลย
ถ้าเบรกแตกนี่ก็จะนู่น <laughs> หน้าผา
อันนี้ map map ทำเองเหรอ
มีหินรองรับครับผม
ทางเราทำเองเหรอ
ไม่นะ
ไม่ครับ
เป็น map เลย
ติดติดกับแมปมาเลย
โอ้เหมาะเลยนะเนี่ย สายลุยนะเหมาะมาก
เหมาะสำหรับสายรุยอย่างเรานะครับ
ว่า ผู้ขับรถแบบว่าออฟโรดอะไรแบบนี้ครับผม
ไปถึงก็นั่งแกะไส้ไปนะไส้มันรวมกัน
เออ ไปครับผมไส้ร่วงหมดแล้ว
โอ้โหดูดิ ดูสเกิร์ตเดย์ถ้าไปชีวิตจริงนี้โอ้พังแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เหลือพี่แตกตั้งแต่เนินแรก <laughs> ตั้งแต่หลุมแรกแล้วไปครับผมอุ้ยดูสเกิร์ตครับผมมาแล้ว
อยากรอก็ต้องทำใจครับขับลำบากนิดหน่อย
อ๋อนะป๊อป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 ล่วงไหมเอ้ยนึกว่าจะล่วงซะแล้วโอ้โห
โอ้ประสบการณ์ขับรถมากกว่าสี่สิบปีนะป๊อบบอก
ไม่ได้พี่ไม่ซ้ายหรือขวาดี
ครับนะ
อายุอายุสามสิบกว่านะขับรถมาสี่สิบปีนะ
เออ <laughs>
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ซ้ายดีกว่านะ มันง่ายง่ายกว่า
โอเค
ไปซ้ายไปซ้ายปามไปซ้ายซ้ายดีกว่าวิ่งง่าย
ครับผมรถเรา
อ่ามาแล้วเว้ยโอ้โหสองคนนั้นเขาแบบไล่บี้กันไปติดๆเลยว่ะ รถแรงจัดอ่ะ
เราเดี๋ยวทุกคนนะคน
นะเราจะยอมแพ้เขาไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบจี้ไป
เร็วรถเรา
สายดูตูนดิเดี๋ยวเขาดูอ่ามาแล้วครับผม
มาแล้วพี่ไม้มาแล้วทุกคน
แล้วก็อยู่ไหน
แล้วป๊อปอยู่ไหนพี่
ไอ้ยิงตามหลังอยู่เห็นรอยอยู่
วัยรุ่นวัยรุ่นควันดำครับผมโอ้โนฮอนฮอนอันนะอันนะอันนะ อันนะอันนะ
เขาเรียกว่าวัยรุ่นสุดพี่
มันแรงเกินหาหน้า อันนะอันนะ
แบบนี้ครับผม
อันไหนอันไหน อันไหนอ๋อไม่ยอมไม่แซงด้วยอันไหนอันไหนเฮ้ยคว่ำหน่อยแม่คว่ำหน่อยแม่
ฮะ ไม่ให้แซงไม่ให้แซง
เออ ถ้าความนี้ไม่มีใครรอแล้วเนี่ยปามเอ้ยเกม
ไอ้ป้อมพี่โอ้โหระดับผมแล้วอ่ะ
โอ้วิดีโอนะป๊อป
ประสบการณ์ขับรถกว่าห้าสิบปีอ่ะพี่
นะป๊อปต้องรีบทำความเร็วเลยนะครับจังหวะนี้
เหยียบเหยียบมาติดๆนะทุกคน
รถป๊อปมันเร็ว
พยายามแซง
รถป๊อปเร็วกว่าเราอยู่แล้วพี่รถเราอะ
โคตรแรงอ่ะ
เราช้า
รถรถผมอ่ะช้ากว่ารถน้าอีกนะ
ว้าย
นะนะนะใจเย็นเดี๋ยวผมหลบให้ก่อน
ความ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 
นะเลี้ยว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  เลี้ยวเลี้ยวอุ้ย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 หลุดหลุดหลุดโอ้
ไหม
เฮ้ยรอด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 
ซ้ายขวา
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ไฟเลี้ยวไม่ออกครับผมไฟเลี้ยวขาดนะเนี่ยรถคันเนี้ย โอ้ยที่ออกตัวโคตรหนัก มาผมต้องขวาทุกคนนะ ขวา นายพ่นหมึกมาแล้วทุกคนอ้าวแอมออปติมัสพราม
โอ้โห มีปลาหมึกด้วยนะฮะ
ดูดูดูพี่นักเกมเขาไปโอ้ตะแคงตะแคง
แหกโค้งอย่างนั้นเลยอ่ะโอ้โห
มัดผ่าน
แรงจัดนะ
นี่นะต้องดูนี่อ๋อ เบาครับเบา
ไอ้ มัดปล้ำ
ปั๊มมานี่ก็
อ่าฮ่าฮ่า
ไม่คุ้ม
เจอรถเก๋งครับอยู่เลยผมอะเจอรถเก๋งนี่แล้ว
เออ นะประสานงานกับรถเก่งแล้ว
แล้วก็ไม่บอก เออบอกด้วยนะรถสวน
อืม เดี๋ยวอะไรอ่ะ
ไอ I am Optimus Prime อ่ะพี่
<laughs> รั่วเลยวะ
นึกว่าใครเรียก <laughs> นึกว่าใครเรียก
รั่วเลย
Optimus Prime เลยพี่
โอ้โห เอาสองเที่ยวเลยเหรอไกลขนาดนี้
ไม่อีกอีกที่หนึ่งนี้อยู่ใกล้ๆเองนะ
อ๋อมันเป็นสองที่
ตามแม็ก
แมนครับผม
ตัน
เบานะเบาเบาอู้เรียบร้อยโอ้
ไม่มีเบรกเหรอ
เราสามสิบหกตัน
มันเบรกไม่อยู่อ่ะ
ห้าสิบหกเอ้ยสามสิบหกตัน
รถหนัก
กี่ตันกี่ตันเดี๋ยวมาดูของเราเฮ้ยสามสิบหกตัน
เท่ากันเลยเหรอ หลอกหรือเปล่า
มาเลยนะมาเลย
เท่ากันเลยเหรอ
น่าจะเข้ากันนะนะ
ห้ายี่สิบเจ็ด
ฮันแน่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 
ให้ด้วยเอ๊ะ
ฮันแน่ฮันแน่
เอ้ยไม่เกี่ยวโอ้โหระดับ
อ่านึกว่าจะสอยเอากระจกรถเราซะแล้ว
เฮ้ยของผมได้ห้าสิบเอ็ดเองอ่ะ
นะห้าสิบตันเหรอ
ห้าสิบเอ็ดเอง
โหหนักกว่าผมอีกอะ
ไปไอ้ไม้ไอ้ไอ้อย่า
ผมพี่น้อยเกมไม่หลบผมเลยอ่ะพี่น้อยเกมอ่ะ
อย่าเฝ้าดิไอ้ ไอ้เจ้าอย่าเฝ้าไอ้ โอเค
อันนี้ลานลานสักใจครับ
อ่าใช่ป่ะ คุณศักดิ์ชัยนี่อะไรนะเขาเรียกหายไปนานนี่คือแบบไปทำงานเก็บเงินมาเปิดร้านอันนี้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
เขาไปเดินเขาไปเดินจีมาครับผม ไป
เแต่คุณอยากคุณนักเกมจริง
อ้าวก็เห็นวันวันถ่ายแต่เกียร์โอ้โห
อ่ายกน้ำก่อนครับผมนี่ฮะ จัดไป อย่าให้เสีย
พร้อมจะเทยังครับเนี่ย
ขับรถมารถเลยลูกพี่ใจเย็นนะ
อู้เททำไมเทลากยาวเนี่ย
เราหลบเราหลบให้คันเหลืองสองคันนะผม เหลืองอ๋อย
เออ่อนเออ่อน
ที่เลยทุกคนนะ
<laughs> โอ้เหลืองทองคำมาดิโอ้เหลืองเหลืองขี้นี่ก็ไม่เอา
ไม่เห็นทองเลยพี่
<laughs> โอ้เหลืองต้องเหลืองทองคำดิโอ้โหเหลืองขี้นี่ก็ไม่เอานะ
<laughs> เหลืองอ๋อยเลยอ่ะ ต้องถอยเอาอ่อนครับนะ
จัดไปจัดไป เป็นไงฝีมือ
อ่า พับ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 
เทพ ฝีมือระดับเทพเป็นไง
โอ้ยจอดละลายครับแบบนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
ครับผมวันนี้สิบล้อมาเยอะครับผม
นานแล้วนะไม่ได้เล่นแบบสิบล้อเยอะๆแบบนี้
ใช่ครับผมที่ทีมงานครับผมแต่พักปาล์ม
เอ อ
ตำรวจเหมือนเดิมนะครับผม
เดี๋ยวเราไปดูน้าป๊อปก่อน
งานช่วย งานช่วย
เอาคู่ครับผม ล็อกลูกเออล็อกลูกคือทางออกทางนี้
แต่อยากผมไม่กลัวพี่ไหมผมไม่ถอดแล้ว
ฮะ
ไม่กลัวไม่กลัว
ถอดได้เหรอ
ฮะไม่ผมผมไม่ถอดห้าหมื่นอ่ะ
นี่จะดีโอ้โหคันนี้ทำจากอ่ารถจริงครับผม
โอ้นะก็ พับไปละ
อ่ะ
เออ
ต้นแบบมาจากอ่ารถจริงนะครับ
เฮ้ย ไฮดรอลิกแตกไฮดรอลิกแตก ล็อกลูกไม่ได้อะ
ได้ไหมครับ กดตัวจีไปหาตัวลูกเรือ
เดี๋ยวผมล็อกให้ครับนะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่เอฟออนเลยเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห รุ่นนี้
โอ้อย่างเทพอย่างเทพอย่างเทพอย่างแท้ไป
รุ่นนี้ไม่พูดเล่นครับผมนี่
เออเป็นไง
<laughs> ต้องต้องให้แบบวัยรุ่นวัยรุ่นขับครับนะ <laughs> รถแรง อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเป็นไงนี่เป็นไงครับโถ ต้องให้แบบวัยรุ่นวัยรุ่นขับสักหน่อยครับผม
โหดเลย
อ่านี่
เออต้องงานต้องงานเลย
ถอยแบบนั้นแต่พี่ถอย
มันน่าจะมีรอบตัดนะแบบเร่งแบบมันๆเลยอะ
แบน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 
มันมีการมัน น่าจะทำแบบ
นะ
เล่นได้เนาะเหมือนในเกมรถแข่งทั่วไปเลยนะ
ว่า
อ่านี่ครับผมนี่รถแรงจัดครับ
โอ้ยโอ้กระโดดขึ้นรถกันเยอะแยะไปหมด
รถแรงครับรถแรงอ่า
มาครับผม
let's go ครับผม
ตามต่อ
โอเคโอเคไป
ไป let's go ดีกว่า
ไปเลยซิ่งกันต่อครับวัยรุ่น
ไปฮะเดี๋ยวเราไปวิ่งอ่าเที่ยวที่สองครับผม
ท้ายบางปามต้องนำครับผม
ทำงานกับวัยรุ่นต้องไวนะทุกคนนะ <laughs> โอ้โห
นะครับ
อู้ดูสองคันนั่นดิโอ้โหแซงไปแล้วว่ะ
แซงซ้ายไปแล้วทุกคนนะ อย่างแรงนะอย่างแรงนะ
นะจัดมานะจัดครับจัดจัด
นี
เอาเอาเอา
่จัดโอ้โห
แซงยาวๆครับผมเอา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 
เอา
เอา
อืม
อุ้ยไปยังไงอะนะ
ข้างหลังเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
พระเจ้า
โอ้ยเห็นช็อตเด็ดพอดีเลยเมื่อกี้
โอ้ตกทางแล้วครับผม
ปาล์มจอดปาล์มจอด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตกทางแล้วพี่น้องสะบัดครับโอ้โห อะไรเนี่ย
นาไม่ได้ปลดล็อกลูกกระเป๋า
ต้อง ไม่ไหวไม่ไหวต้อง
น้ำไม่ได้ปลดล็อกแน่นอนแล้วเมื่อกี้
ว่าเลยเดียวน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ
โอ้ย โอ้ ย โอ้ยสงสารนะป๊อปเลยอ่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้อ่ะ
ว่ามันตรงไหนอ่ะ
เออเกมเกมมาดูช็อตเด็ดใน
โอ้โห
เอาเพื่อเอารถเอารถหยุดก่อนรถหยุดก่อน
คลิปพี่ได้เลยนะเกม เกมเกมมาดูช็อตเด็ดในคลิปพี่ได้เลยนะ เมื่อกี้อ่ะ จริง
โอ้ อุบัติเหตุครับพี่น้อง
อ่านี่ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดล็อกลูกก่อนปลดล็อกลูกก่อน อ๋อ
ปาล์ม
โอ้ยเมื่อกี้นี่คือแบบเห็นช็อตเด็ดเลยนะครับผมโอ
ยังไม่ปลดเลยพี่เอ้ยปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้วทุกคนนะ
้
อ๋อเราด้วยวิ่งไปแล้ว
<laughs> ฝาครับผมอ่ะ
อ่า ปาล์มต่อเลยปาล์ม
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้นะป๊อปกำลังแบบรอบกำลังมาอารมณ์แบบว่ารอบกำลังมาแล้วกำลังจะซิ่งเลยอ่ะ
เออ กำลังขึ้นเลยอ่ะ
แล้วอยู่ๆคือแบบพุ่งลงตะคองไปเลยอ่ะแล้วแล้วเห็นตอนพุ่งด้วยนะคือแบบอย่างฮาเลย
แข่งเปล่าแข่งเปล่าปาล์ม
อ่ามาเลยครับนะมาเลยมาเลยมาเลยสิ่งรถสิ่งรถ
มาผมบ่อทรายตรงไหนไม่รู้แหละเรามั่วก่อนนะทุกคนนะ
เกมเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานไปอ่ะ
โอเคครับผมโอเคเตรียมรับแล้วป่ะเทตรงไหนต่อ
เอาเลย
<laughs>
เรื่องเกมเลย
โอ้ยแซงขวา อย่างเอา
ครับผมโอ้น้ำหนักสิบห้าตัน
เอ้ไปแล้วไปแล้วนี
อู้โดนป๊อปแซงว่ะ
่ แรงแรงแรง
อ่า
เบรกเบรกเบรก
แซน ใส่แซนนะครับผมทราย
เหมือนใครเหมือนเห็นอะไรแวบๆวะเมื่อกี้
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เอาสไตล์ไหนพี่เกม
ใส่แซนนะครับผมมันชื่อว่าแซนพี่พี่กดเลื่อนมาทางขวาชื่อทรายชื่อแซน
อาชิบหายแล้วเราจอดรถขวางทางเขานั่นเอง
เอ เอ็น ดี ครับผมนี่เสร็จแล้วเราก็ขับออกไปครับผมไปจอดรอทีมงานนะทุกคนนะ วันนี้สองเที่ยวนะผม เที่ยวแรกเที่ยวสองทรายนะทุกคนนะ
เย้สิบห้าตัน อ่า <coughs> โอ้โหโดนโดนโดนนะป๊อปแซงตอนท้ายอ่ะโอ้โหเรียบร้อยเลย
ไม่พี่พี่พี่มันมีอีกล็อกนึงอ่ะใช่เราอีกล็อกนึงอ่ะพี่ไม่แทรกเหรอ
นะอ้าว เอาเหรอ
แล้วก็ไม่บอก <laughs> มีสอง
เอา
โอ
อันนั่นแหละ
้
เราก็ไม่มองด้วย
ครับผม
นึกว่านึกว่ามีอันเดียวแล้วเราก็ต่อท้ายรอขึ้น แซนใช่ไหมแซนอะไรวะนี่ไงเจอแล้ว
โอ้ ต่อซ้ายยังใหญ่อ่ะเนี่ยทีมงานก็เห็นผม
แน่
เออเราได้ปกแล้วทุกคนโคตรหล่อ
แซนนี่อยู่ไหน
แซน แซนนะครับนะคือทรายครับ
เอ้า
แซน
มันขาวกว่านี่มันชอบแล้ว
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันครับนะเหมือนกัน
โอ้
อ๋อ
เกือบถอยชนรถอ่าคุณศักดิ์ชัย
ไปสกายนำครับ
เมื่อกี้มีชนไปเลย
สกายบอย
เมื่อกี้คุณศักดิ์ชัยตกตาช่างครับเมื่อกี้ ผมเห็นคุณศักดิ์ชัยล่วงไปเลยอ่ะเมื่อกี้
ตาจ้างมันแคบเกิน ห้าสิบสี่ตันได้ไหม เกินนี่หว่า
ไป หกสิบสี่ตันนะปาล์ม สามสิบหกตันครับผม
อ่ามาแล้ว น้าใช้จอยพวงมาลัยขับแล้วนะตอนนี้
ตอนแรก สามสิบหกตัน
อะไรเนี่ยสามสิบหกตัน
ใช่พี่รถเราสามสิบหกตัน
โหลครับนะโหลโหลเทสคอแขกคอแขกคอแขก
นะ ได้ยินได้ยินชัดเจน
<laughs> ต้องส่งสัญญาณเอ้ยเดี๋ยวเราลืมรอนะป๊อปนี่
ปาล์มทำอะไรปาล์ม
อ่าโอ้รถนะป๊อปแรงอยู่แล้วอ่ะนะป๊อปยังแซงเราเลยโหแซงเราตอนท้ายอ่ะรถเราไม่แรงอ่ะต้องไปก่อนเดี๋ยวเราดิ
ไปเลยไปเลย
ครับผม
อ๋อพี่เกมเบาหน่อย
ผมโดนนะป๊อปแซงตอนท้ายอ่ะโอ้โห
ไปเลยไปเลยนะเริ่มแรงแล้ว
รถเราไม่แรงฮะ รถเรายังไม่ได้ทำท่อครับก็เลยไม่แรง
ขยับแล้วนะ ขยับแล้วนะ
พอแล้วครับผม
มาครับ
เดี๋ยวเราจะไปแซงคุณน้อยเกมนะครับ
มาความแล้ว
สงสัยจะแซงไม่ได้แล้วแหละน่าจะน่าน่าจะเฮ้ยลิ้นพันกันว่ะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ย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 โอ้ยเลยเลย
อะไรนี่ <laughs> ไม่เอาเสาเสารถไฟด้วยนะ
<laughs> แม่ยังเห็นอีกนะอุตส่าห์เลยโค้งไปแล้วยังเหลือกไม่เห็นอีก
ใคร ใครอยากเห็นพี่ไม้เลยก็มาได้ครับผมช่องนักเกมครับเพราะว่าพี่ไม้ไม่ตัดลงหรอก <laughs> ไป อันนี้พี่เกมบ้าง
มันซื้อได้ครับทราย สั่งได้ครับไปส่งถึงบ้านเลย
โคงเคงโคงเคงนี่นี่วัยรุ่นวัยรุ่นอินโด
โอ้ ยคือไม่ ถึงแล้ว
เนี่ยนะนะวัยรุ่นอินโดเคยเห็นไหม
บริษัท
เอ
บริษัทซาร่าปลาเผาพี่
เกมเคยเห็นวัยรุ่นอินโดป่ะ เนี่ยเนี่ยวัยรุ่นวัยรุ่นอินโดเนี่ยขับแบบสายไปสายมาเห็นป่ะ
ไม่ไหนเลย โอ้โหปาดหน้าเลย
วัยรุ่นปลาเผาซาร่าปลาเผาพี่โอ้เดินไปว่าทำทุกคน
โอ้โห ดูคุณได้เกม
โอ้โห
คุณได้เกมไม่หลบให้เราอ่ะโอ้โหคุณได้เกมแกล้งเรา
ไม่เกี่ยวพี่ไม้เลยแกล้งผม
ช่างพร้อมกันเลยนะทีเดียวเลยนะ
ไอ้เกม
<laughs> เอา
ช่างพร้อมกันเลยนะ
ไอ้ปามไอ้ปามกำลังจะสมจริงเลยอ่ะ พี่ในเกมจัดให้ซะก่อนอ่ะดูดิ
เจอดักเกิดเลยพี่
โอ้ พี่ในเกมชอบแกล้งน้องอ่ะไม่เหมือนเรานะที่ไปเกยแข้งไกล
เด็กกำลัง อ้าวจริงเหรอพี่แต่พี่ไม้แกล้งผมไปพี่กี้เลย ไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อเนาะทุกคนเนาะ
เออเอาละครับผม นี่เอ้ยเอ้ยมาเทผสมกันไม่ได้ด้วยว่ะลืมไป <laughs> ผิดสูตร
มีกองใส่รวมกันอยู่
เอาไปไหน
ลืมไปว่ามันเท กองเดียวกันไม่ได้อะ
เอ้
แน
ยเกือบไป่แล้ว
ฮะแน่
มาแล้วครับผม
คุณศึกชัยคุณศึกชัยจะชนรถผมเหรอ
เราเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็นะครับผม
เรียบร้อย
จะอยู่ทำไม
เรียบร้อยกระจกผมเอาเรียบร้อยเลย
จะอยู่ทำไมถ้าใจคุณไม่ได้อยู่กับเราอ่ะ นะครับผม
ว้านั่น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 นี่เป็นไง
โอ้ดูไฟดิทุกคน ดูพี่ไม้ดิโอ้โห
โอ้โห เป็นไงอ่ะท่าเทแบบพิสดารครับผม ไม่มีใครเทียบได้นะครับสเต็ปของเรานะฮะ ดูดิดูดิเนี่ยดูดิเกมเกมทำได้เปล่าโอ้โห
โอ้ผมก็ทำได้โอ้
ล็อกลูกต้องกดอะไรตัวจีกันเหรอ
กดตัววายครับผมเพราะว่าตอนนี้มันเป็นของตัวลูกแล้วมั้งใช่ไหมครับ
ตัววายครับ
ใช่แล้ว
โอเคครับผมกดวายล็อกไปเลย แล้วก็ถอยเลยครับนะมันแข็งแล้ว
ล็อกหรือยัง
ล็อกแล้วผมล็อกแล้วไม่ขยับแล้ว
อ่า
ไปไหนพี่พี่ไม้ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ไอพี่มาจอดรถด้านนอกจะได้แบบมีที่ว่างเยอะไง
ไปแล้วครับผมหักเลยหักสุดเลยครับหักสู้เลยครับนะ นะต้องหักสู้มันไปเรื่อยๆเลยครับผมมันมันตรงแล้วครับผมตัวลูกมันล็อกแข็งแล้ว
โอ้ถึงขั้นหักเลยเหรอ อ๋อตรงมารถครับตรงมารถ นั่นเลยครับผม come on come on come on
Come on come on come on come on baby เฮ้ย ถอยมาอีกครับนะถอยมาอีกถอยอีกถอยอีกเรื่อยๆครับผมอ่าเข้ามาแล้ว
come on come on อ่าอีกครับผมอีกครับพ่อ
นะครับผมนานๆทีนะผมจะได้มาเป็นงาน
อันนี้มันไม่ใช่สีเหลืองนะมันเป็นสีทองนี่หว่ารถคันนี้
ไม่ใช่
เอียงไปขี้เลย
อุ้ยดูดิมีมีเสียงตอนดัมด้วยป่ะ อ๋อไปแล้ว
เวลาจุดล็อกนะครับผม
นายลืมนายลืมปลดล็อกลูกอีกนะเดี๋ยวนะพุ่งลงคออีกนะเมื่อกี้
<laughs> ช็อตเด็ดช็อตเด็ดนะฮะพี่น้อง
ผมหันไปพอดีเห็นหน้ากำลังพุ่งลงอ่ะผมนึกว่าพญานาคอ่ะเมื่อตอนแรกอ่ะ
เนี่ย
เคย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 ดูไอ้พญานาคไหมเวลาเวลามันพุ่งขึ้นจากน้ำอ่ะนั่นแหละน้าป๊อปเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
เอา ลงไปแบบตรงๆเลยเหรอ
เอาเร็วกระดาษกระดาษเออ
เออ
ให้มันลงซ้ายร้อยหนึ่งเลย
เนี่ยไม่คันนี้ใครขับช้า
นี่
แพ้เราสวยครับ
โหเสียงรถเสียงรถโคตรลั่นเลย อันนี้เสียงลั่นมากนะครับ อ๋อ ปากกันชนด้วยครับทุกคนโคตรตึง ตึงเปรี้ยนะครับผมตึงเปรี้ยเปรี้ย อ๋อรถคันนี้เขามีไฟเลี้ยวด้วยป่ะ
เขาไม่ยอมเขาก็ต้องจอดหน้าตลอดเลย
<laughs> เดี๋ยวดิ
มันไม่มีที่มันมีมันไม่มีที่ให้จอดไงจะบล็อกออกมาได้นะ
อ่า
เรียกเรียกเรียบร้อยปิดคลิปเลยครับ
โอ้ยรถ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 เกือบทุนรถชน เฮ้ย อ่ะปิดคลิปยัง
กินเลยครับผม
อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้พวกเราด้วยละกันนะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้อยเกมช่องน้ำป้อม สาม ดี นะครับผมส่วนคุณศักดิ์ชัยเขายังไม่มีช่องนะฮะอ่าก็รอติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้พวกผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
ครับผม